3 อันดับโค้ชยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2024-2025 ในมุมของภามอยากคุยมีใครบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้จะไล่เรียงให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นนะ ผมรบกวนทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ใครติดตาม TikTok อยู่แล้ว ใครมาดูคลิปแล้วชอบ หรือมาดูคลิปผมหลายครั้งแล้ว รบกวนติดตามช่องให้หน่อย โดยเฉพาะ YouTube เนี่ย อีกแค่ 60 คนครบ 8,000 คนแล้วนะครับ ยังไงก็ติดตามกันนะ ยังไงเป็นไปได้ขอคลิปนี้ที่ 60 ผู้ติดตามเลยนะครับ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่ม หรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ ก็ inbox มาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมได้ไว้ด้านล่างนี้ เช่นกัน ความเป็นจริงว่าจะทำโค้ชยอดเยี่ยมก่อน แต่มันมีบางอันดับที่ยังลังเลอยู่ ฉะนั้นเนี่ยขอเอาอะไรที่มันง่ายๆก่อนแล้วกัน ก็คือโค้ชยอดแย่นะครับ 3 อันดับพอแล้วครับ คือไม่มีใครแย่กว่า 3 คนนี้แล้ว ก่อนอื่นผมตัดโค้ชจากทีมตกชั้นไม่ว่าจะเป็นพวกรุดฟานนิสรอยแมคเคนนาหรือคนที่โดนปลดในช่วงระหว่างฤดูกาลออกครับ ผมคัดมาเฉพาะทีมใหญ่ๆ เพราะมันแย่จริงๆ คนแรกครับ เอริกเทนฮาร์ดบางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยพามเทนฮาร์ดมาคุมทีมแพ้ไม่กี่นัดเอง แล้วก็คุมทีมแค่ไม่กี่นัดก็โดนปลดแล้ว ก็เพราะอย่างนั้นเลยครับ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่านี่คือฤดูกาลที่ 3 ของเอริกเทนฮาร์ดตามหลักเนี่ยมึงควรพาทีมไม่ต้องถึงขั้นลุ้นแชมป์หรอก มึงต้องพาทีมลุ้น top five เป็นอย่างน้อย แต่ดูดิฤดูกาลที่ 3 ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งประตูกลางแบ็คโอ้โห ยังหน้าเนี่ยมีนักเตะที่ตัวเองซื้อมาเกิน 10 คนนะครับฤดูกาลที่ 3 มึงยังหา ทรงบอลยังแบบความแน่นอนในทรงบอลก็ไม่ได้ วิธีการเล่นก็ไม่ได้ แล้วก็โอ้โหแค่ไม่กี่นัดเนี่ยไม่ถึงประมาณ 10 นัดไม่มึงพาทีมไปอยู่ครึ่งล่างของตารางนะครับมันน่าผิดหวังมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเอริกเทนฮากฤดูกาลนี้นอกจากน่าผิดหวังในเรื่องของฟอร์มไอ้เหี้ยการให้สัมภาษณ์มึงเนี่ยโอ้โห2 ปี 2 แชมป์6 ปี 8 แชมป์อยู่นั่นฉะนั้น มึงเอาที่ 3 ไป ความเป็นจริงถ้าคุมจบฤดูกาลมึงได้ที่1อ่ะทีนี้อันดับที่ 2 ครับไม่ได้หนีไปไหนก็คือโค้ชแมนยูนี่แหละรูเบนอโมริมครับต่อให้จะเป็นฤดูกาลแรกนะต่อให้มาคุมกลางทางและต่อให้มาเปลี่ยนระบบเซตระบบใหม่ คือทรงบอลเริ่มเห็นนะครับวิธีการเข้าทำเริ่มมานะครับการเข้าทำเริ่มหลากหลายมากขึ้นแต่ผลการแข่งขันมันไม่ได้ครับ27 นัดแพ้ 14 เท่ากับว่าคุณแพ้ไปเกิน 50% และที่สำคัญอีก13 นัดไม่ใช่ว่าจะชนะหมดด้วย ก็คือชนะแค่ 7 และเสมอไปอีก 6 เท่ากับว่าใน 27 นัดมึงแพ้เกินครึ่งแล้วไม่เพียงเท่านั้นไอ้ที่เหลือเนี่ยมึงก็ชนะได้แค่ 50% เท่านั้น เพราะฉะนั้นผลงานอย่างนี้ยังไงก็ยอดแย่ครับความเป็นจริงถ้าคุมทั้งฤดูกาลก็คงแย่สุดแล้วแหละนะครับแต่การมาคุมกลางฤดูกาลแล้วก็ ประมาณนี้ผมก็คงให้ที่อันดับที่2นะเพราะ ไม่ไหวจริงๆว่ะแพ้เยอะไปหน่อยนะครับอ่ะและสุดท้ายอันดับที่1ครับอังเก้จากท็อตแนมฮอสเปอร์ ไอ้ตรงเนี้ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยพามมึงมั่วเปล่าอังเก้มันได้แชมป์ยูโรปาลีกนะเว้ยแต่อันนี้คือโค้ชยอดแย่พรีเมียร์ลีกครับการที่คุณคุมทีมทีมหนึ่งระดับบิ๊กซิกแล้วแพ้ในพรีเมียร์ลีกถึง 22 นัด และพาทีมจบวันที่ 17 จากฤดูกาลก่อนจบ top five ฤดูกาลนี้จบ 17 ไม่ว่าเราจะเข้าใจนะว่าฤดูกาลนี้สเปอร์แม่งมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะนะ แต่ในการบาดเจ็บหลายกรณีคืออังเก้เป็นคนตัดสินใจเลือกเอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ฟันเดอร์เฟนกับโรเมโรมีช่วงเดือนธันวาคมที่ 2 คนนี้เจ็บนานและกลับมาพร้อมกัน และยังเพิ่งกลับมาแท้ๆครับ แต่อังเก้เลือกที่จะให้พวกเขาลงในเกมกับเชลซี เพราะผลงานณตอนนั้นของอังเก้เนี่ยล่อแหลมนะครับแล้วก็เสี่ยง ฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจที่จะเสี่ยงด้วยการส่ง 2 คนนี้ลงทันทีนะครับและผลลัพธ์ที่ได้แม่งโคตรไม่คุ้มเลย นอกจากจะนำเชลซี 2-0 และกลับมาแพ้ในบ้าน 4-3 เนี่ย 2 คนนี้หลังจากลงนัดนี้ได้นัดเดียวนะกับเชลซีเนี่ยก็เจ็บยาวไปอีกครับ ฉะนั้นส่วนหนึ่งน่าเห็นใจอังเก้แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการตัดสินใจของเขาและสุดท้ายครับ ผลลัพธ์นะครับกับการจบอันดับที่ 17 ของตารางในฤดูกาลนี้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์อังเก้ต้องรับผิดชอบและอังเก้คือโค้ชยอดแย่ประจำฤดูกาลนี้พูดง่ายๆที่อังเก้เป็นที่ 1 ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไอ้2อันดับเนี่ยมันแบ่งกันไปไงอาโมริมกับเทนฮาร์ถ้าคนใดคนหนึ่งแม่เป็นคนคุมตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะ อังเก้ก็จะหลุดมาเป็นที่ 2 ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และติดตาม YouTube ให้นิดนึงนะ ขอบคุณครับ